สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับพอดแคสต์ของ SCB CIO นะครับสำหรับ Economics and Portfolio Strategy ประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่ง ใน episode นี้นะครับเราก็จะพูดถึงภาพของเศรษฐกิจ การลงทุนนะครับ แล้วก็กลยุทธ์การจัด portfolio ของทาง SCB CIO ในปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ วันนี้ผมกำพลอดิเรกสมบัตินะครับจาก SCB CIO ก็ จะขอมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่า Outlook ที่ทาง SCB CIO เรามองในปีหน้าเนี่ยเป็นยังไงต้องขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของภาพประเด็นหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับข้อเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แนวโน้มทางเศรษฐกิจและการลงทุนก่อน ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราประเมินกันว่ามีอยู่ สาม ประเด็นหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจเนี่ยที่จะมีผลต่อทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและการลงทุนของโลกนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะยังอยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผลกระทบเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มลดลงนะครับแต่ไม่ได้หายไปไหน นะครับเราจะเห็นกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โควิด สิบเก้า ก็มีการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับมีการกลายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับจาก สายพันธุ์แรกเลยนะครับมาสู่สายพันธุ์เดลต้าเมื่อช่วงกลางปีล่าสุดก็เป็นโอไมครอน ซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็มีสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าผลกระทบ ที่เกิดกับธุรกิจกับเศรษฐกิจเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนที่มาช่วยเป็นตัวลดผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยยังคือปัจจัยหลักเลยนะครับที่จะเป็นตัวที่จะทำให้เศรษฐกิจและก็ธุรกิจเนี่ยฟื้นตัวได้ ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่ปีสองปีที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันผ่อนคลายมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้พอมันมีเศรษฐกิจที่ฟื้นแล้วเนี่ยฟื้นจากจุดต่ำสุดนะฮะแล้วก็บางประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มมีการฟื้นจนกระทั่งต้องเริ่มแตะเบรกกันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นนโยบายการเงินการคลังที่มันเคยผ่อนคลายมากๆเนี่ย มันจะเริ่มตึงตัวขึ้นนะครับแต่เราเชื่อว่าการตึงตัวเนี่ยจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะครับที่หลังจากที่เริ่มมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยนะครับจากธนาคารกลางหลักๆเช่นธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้นทุนทางการเงินจะเริ่มสูงขึ้นนะครับจะสูงขึ้นช้าสูงขึ้นเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ประเทศไหนเนี่ยมีความเปราะบางเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าเงินมากน้อยต่างกันไปนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเดี๋ยวเราเชื่อว่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับ developed markets เนี่ยจะมีต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นแบบช้าๆนะครับช้ากว่ากลุ่มประเทศเกิดใหม่ประเทศ emerging markets ด้วยซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเงินนะครับค่าเงินปีหน้าเนี่ยเราเชื่อว่าจะมีความผันผวนต่อเนื่องจากปีนี้นะครับยกตัวอย่างเงินบาทบ้านเราเนี่ย นะครับ SCB ซี ไอ โอ ประเมินว่าเงินบาทในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยน่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ว่าการแข็งค่าเนี่ยไม่ใช่แข็งเป็นเส้นตรงนะครับจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการปรับนโยบายการเงิน ในหลายๆธนาคารกลางของโลกนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ช่วงปลายปีหน้าเราจะมองเงินบาทอยู่ในกรอบ สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าการแข็งค่ารอบนี้เนี่ยเชื่อว่าความผันผวนน่าจะยังต่อเนื่องจากปีนี้อยู่พอสมควร นะฮะอันนี้ก็เป็นสามปัจจัยหลักนะครับที่ผมขออนุญาตเล่าให้ฟัง ในประเด็นหลักๆนะครับลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ คือเมื่อสักครู่เราพูดถึงว่าเออผลกระทบของโควิดเนี่ย มัน อาจจะชะลอลงแต่ไม่ได้หายไป นะครับเพราะว่า ตัวเชื้อโควิดเองก็มีการกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนการปรับสูตรวัคซีนก็เป็นตัวช่วยเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยยังเป็นปีที่สองปัจจัยเนี่ยคง ต่อสู้กันนะครับอยู่พอสมควรนะครับประเทศไหนที่ฉีดวัคซีนได้เร็วฉีดวัคซีนที่ปรับสูตรได้เร็วนะครับก็ก็น่าจะได้เปรียบนะครับทีนี้ถ้าเรามองดูตัวภาพเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ย มันมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับอย่างช่วงต้นปีของปีนี้เราจะพูดถึงคำว่า uneven recovery ค่อนข้างเยอะเศรษฐกิจฟื้นตัวต่างกันประเทศฉีดวัคซีนได้เยอะฟื้นตัวก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมาปีหน้าเนี่ยถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเออประเทศที่เขาฟื้นก่อนตอนนี้ เขาก็เริ่ม แตะเบรกก่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะเริ่มชะลอลง ในขณะที่ประเทศที่ ฟื้นตัวช้ากว่าปีหน้าก็จะเริ่มฟื้นตัวได้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆปีหน้าเนี่ยเราก็เลยคิดว่าความแตกต่างของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย มันจะแตกต่างกันแต่มันจะแตกต่างน้อยลงเมื่อเทียบกับปีสองปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจเนี่ย จะยังมีความแตกต่างกันมากอยู่ นะครับเพราะว่าในแง่ของกลุ่มธุรกิจที่ฟื้นตัวได้เนี่ยมันก็ฟื้นไปแล้วนะครับตัวที่ยังฟื้นตัวไม่ได้นะครับกลุ่มที่ยังฟื้นตัวไม่ได้อย่างเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศการเข้าไปชมกีฬาหรือว่าเรื่องของการไปดูหนังในโรงหนังอย่างเงี้ย นะครับ มันไม่ใช่ฟื้นไม่ได้เพราะว่า ธุรกิจเขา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 ทำไม่ดีแต่เป็นเพราะว่ามันมีกฎมีมาตรการมีระเบียบมาคุมเขาไว้ให้เขาฟื้นไม่ได้ นะครับอย่างที่เราทราบกันเรื่องของการล็อกดาวน์เรื่องของ การควบคุมการเดินทางระหว่างประเทศพวกนี้ นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า restrictions เนี่ย restrictions เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้การฟื้นตัวมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีโควิดอยู่นะครับ ภาคธุรกิจเนี่ยที่ถูก restrictions ถูกการควบคุมจากมาตรการต่างๆอยู่เนี่ยก็จะฟื้นช้าอยู่ นะครับมันก็เลยทำให้ภาพของการฟื้นตัวของภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะยังมีความแตกต่างค่อนข้างมากอยู่นะครับในขณะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มแตกต่างน้อยลงแล้ว นะฮะ ทีนี้ในแง่ของภาพเศรษฐกิจเนี่ย นอกจากเรื่องของ จี ดี พี growth เนี่ย ตัวหนึ่งที่เข้ามามีผลมี ตลาดให้ความสำคัญมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้และก็น่าจะต่อเนื่องไปถึงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ที่ที่สูงขึ้น นะครับเราเราทราบกันดีว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ย ที่มันเร่งตัวขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยมันมาจากสามปัจจัยด้วยกัน นะครับปัจจัยแรกก็คือว่ามันมีเรื่องของ อุปสงค์ ที่อั้นไว้นานนะครับ pent up demand ภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็นอย่างนั้นนะครับก็พอเริ่มมีการเปิดเมืองมาคนก็มาใช้จ่ายกันเต็มที่นะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็พอก็ก็ช่วยไว้ด้วยนะครับแต่เรื่องนี้นะครับช่วงหลังก็เริ่มชะลอลงเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเนี่ยเริ่มหมดอายุแล้วโอไมครอนที่เข้ามาก็อาจจะทำให้ pent up demand ว่าการฟื้นตัวของอุปสงค์เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นตอนที่ คุมโรคได้หลังจากเดลต้าใหม่ๆปัจจัยที่สามเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยคือเรื่องของ การหยุดชะงักฝั่งอุปทานนะผมขอใช้ภาษาอังกฤษและการเข้าใจง่ายๆ supply bottleneck นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าของมันขาดพูดง่ายๆนะครับก็ปัจจัยนี้ยังยังยังมีอยู่นะครับในหลายอุตสาหกรรมนะครับพวกเซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ยังเห็นกันอยู่ นะครับแล้วการมาของโอไมครอนเนี่ยก็อาจจะทำให้เรื่องของ supply bottleneck เนี่ยยังเกิดขึ้นอยู่ นะครับเพราะว่า ในหลายอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปทำการผลิตได้อย่างเต็มที่เหมือนกับช่วงก่อนไม่มีโควิดประเด็นสุดท้ายคือเรื่อง inflation expectation หรือว่าการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับ ก็มีการเร่งตัวขึ้นมาทีนี้พอมันเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเนี่ยนะครับธนาคารกลางตอนนี้เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วอย่างที่เราทราบกันเขาก็ออกมาเริ่มบอกว่าเฮ้ยเขาจะทำนโยบายการเงินให้มันตึงตัวขึ้นคำว่าตึงตัวคืออะไรตึงตัวก็คือว่าการอัดฉีดสภาพคล่องนะครับผ่านเรื่องของการ เข้าซื้อพันธบัตรหรือที่เรียกว่า คิว อี เนี่ยเขาก็จะชะลอมันลงนะครับแล้วก็จะชะลอให้เร็วขึ้นด้วยนะครับจะให้หมดโครงการเนี่ย เดิมทีอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วงกลางปีหน้าตอนนี้ก็ส่งสัญญาณว่า Fed เนี่ยจะจบโครงการ คิว อี ได้ภายในมีนาปีหน้าแล้ว นะครับแล้วก็เริ่มบอกเหมือนกันว่าฉันจะขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ปีหน้าสามครั้งปีสองพันยี่สิบสามอีกสามเอ่ออีกสามครั้งปีสองพันยี่สิบสี่ สองครั้ง นะครับส่งสัญญาณชัดเจนเลยสื่อสารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ Fed ทำแบบนี้เนี่ยนะครับเราประเมินว่าเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อเนี่ย Fed เริ่มเข้ามาดูแลแล้วนะครับแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยโดยส่งสัญญาณล่วงหน้าอย่างชัดเจนเนี่ยน่าจะทำให้ผลกระทบต่อตลาดเงินตลาดทุนโลกเนี่ยมีในระดับที่จัดการได้คือถ้าในอดีตเนี่ยเวลาที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเร็วด้วยแล้วก็ขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้ตลาดค่อนข้างตกใจ นะครับแต่ระยะหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าวิธีการสื่อสารกับตลาดของ Fed เนี่ยจะบอกล่วงหน้าเยอะจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบมันก็จะอยู่ในระดับที่จัดการได้นะครับก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่ไม่มีผลกระทบนะครับผลกระทบว่ามีในระยะสั้นเพียงแต่ว่าตลาดก็จะค่อยๆแอบสอบนะครับค่อยๆปรับตัวนะครับซึ่งจะทำให้ในท้ายที่สุดผลกระทบมันก็จะไม่ได้รุนแรงมากเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพนโยบายการเงินเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางยุโรปนะครับธนาคารกลางอังกฤษนะครับก็ออกมาส่งสัญญาณทำนโยบายตึงตัวมากขึ้น ธนาคารกลางของจีนนะครับ พี บี โอ ซี เนี่ยเนื่องจากเขาแตะเบรกเร็วมากตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเริ่มที่จะชะลอการแตะเบรกแล้วนะครับจริงๆเริ่มมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินแล้วอย่างที่เราทราบกันในช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับ มีการประกาศลด Reserve Requirement Ratio จาก พี บี โอ ซี นะครับล่าสุดก็มีการลดดอกเบี้ยระยะสั้นลงนิดนึงด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่จะเข้ามาช่วยประคับประคองเศรษฐกิจจีนเพียงแต่รูปแบบในการทำการผ่อนคลายนโยบายการเงินของจีนเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นลักษณะแบบเฉพาะเจาะจง คือเขาไม่ได้ผ่อนคลายให้กับทุกกลุ่ม ธุรกิจ นะครับทุกภาคส่วนไม่ใช่ เขายังมีภาคส่วนที่เขาอยากจะคุมไม่ให้โตเร็วจนเกินไปอยู่ก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์อันนี้เป็นตัวอย่างใหญ่ๆเลย นะครับแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจโดยรวมมีสัญญาณชะลอเนี่ยเขาก็จะผ่อนคลายแต่ผ่อนคลายเฉพาะจุดที่เขาอยากจะให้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 กลับมาโตได้กลุ่มไหนที่เขายังอยากจะให้คุมไม่ให้โตอยู่เขาก็ยังคุมอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการผ่อนคลายก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงประเด็นของบ้านเราก็จะเป็นลักษณะคงดอกเบี้ยนะครับที่เราประเมินไว้ก็คือเนื่องจากเศรษฐกิจเราฟื้นช้ากว่าคนอื่นเนี่ยเราก็ยังต้องการแรงสนับสนุนจากนโยบายการเงินอยู่นะครับปีหน้าแบงก์ชาติก็น่าจะยังคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป นะครับงั้นโดยรวมๆเนี่ยในแง่ของนโยบายการเงินเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างกันในปีหน้านะครับแตกต่างกันตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ นะครับใครที่ฟื้นก่อนก็อาจจะเริ่มทำนโยบายการเงินที่ตึงตัวก่อน นะครับแต่ถ้าตึงมากๆเศรษฐกิจชะลอเขาก็อาจจะผ่อนแบบเฉพาะเจาะจงได้ อย่างของจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าหันไปดูในฝั่งของอเมริกาของ ยุโรปของอังกฤษเนี่ยนะครับธนาคารกลางสามที่เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่าฉันจะ ทำนโยบายการเงินตึงตัวมากขึ้นในปีหน้า สิ่งที่เราประเมินก็คือว่าแน่นอนพอทำนโยบายการเงินตึงตัวเนี่ยผล ที่จะเกิดขึ้นกับต้นทุนทางการเงินเนี่ยมันจะต้องทำให้ต้นทุนทางการเงินมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า bond yield เนี่ยมันจะขยับขึ้น นะครับแต่การขยับขึ้นของ bond yield ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอีกนะครับประเทศที่เศรษฐกิจเขาฟื้นแล้วเขาเริ่ม ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า bond yield เนี่ยก็น่าจะค่อยๆขึ้นอย่างเคสของสหรัฐเป็นต้น นะฮะสหรัฐก็จะเห็นว่าตัว bond yield เนี่ยค่อยๆขยับขึ้นนะครับแต่ตัว bond yield ที่หักด้วยเงินเฟ้อออกไปแล้วหรือที่เรียกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริงนะครับตัว real yield เนี่ยในสหรัฐก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับจริงๆล่าสุดเนี่ยยังติดลบอยู่ นะครับซึ่งปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนการลงทุนในตลาดหุ้นที่ดี นะครับเพราะว่าถือว่าต้นทุนทางการเงินก็ยังค่อนข้างต่ำอยู่ แต่อาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่ดีนักสำหรับตลาดพันธบัตรนะครับเพราะว่า real yield เนี่ยมันมันต่ำเกินไป นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าในประเทศที่เริ่มมีเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของนโยบายการเงินนอกจากเรื่องของ ตัวของต้นทุนทางการเงินที่จะเริ่มเป็นขาขึ้นแต่เป็นขึ้นแบบช้าๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการผ่อนคันเร่งในเรื่องของนโยบายการคลังด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมานโยบายการคลังก็ถูกนำมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะครับการขาดดุลก็เพิ่มหนี้สาธารณะก็เพิ่ม นะฮะแต่หลังจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่านโยบายการคลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผ่อนคลายมากนะครับ มาตรการกระตุ้นมาตรการการใช้จ่ายขนาดใหญ่ก็ก็มีแนวโน้มที่จะชะลอลงนะครับอย่างในเคสของสหรัฐเนี่ย มาตรการที่เรียกว่า Build Back Better นะครับ Build Back Better ของของของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับแล้วก็ลงทุนในทรัพยากรบุคคลอะไรต่างๆตอนนี้ก็เริ่มมีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่ผ่านวุฒิสมาชิกนะครับเพราะว่าถ้าเรา มองจากฝั่งของอเมริกาเนี่ยคือสวหลายท่านอาจจะเริ่มมองว่าเศรษฐกิจมันฟื้นแล้วเงินเฟ้อก็มาแล้วนะครับจะกระตุ้นอะไรกันต่อไปมากไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ มันน่าจะเพียงพอแล้วนะครับอะไรที่มันใหญ่ๆก็ชะลอมันออกไปก่อนนะครับหรือว่าอาจจะทำแต่ว่าทำในขนาดที่เล็กลงก็เลยกลายเป็นว่าพอมาตรการทางการคลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมามากนะครับแล้วก็ ถ้าเราหันไปดูอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของรายได้ของรัฐเนี่ย รัฐก็อยากจะเก็บรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะนำมา finance กับการขาดดุลที่ค่อนข้างเยอะในช่วงสองปีที่ผ่านมาแล้วก็จะอาจจะเริ่มเห็นเรื่องของมาตรการการขึ้นภาษีเข้ามาในปีหน้านะครับเดี๋ยวเราคงต้องตามไปดูว่าแต่ละ sector เนี่ยจะถูกกระทบยังไงนะครับแต่ถ้าในเคสของสหรัฐเนี่ยถ้าเขาไม่ต้องทำโครงการขนาดใหญ่โอกาสที่เขาจะไม่ต้องขึ้นภาษีเยอะก็ก็มีค่อนข้างสูง นะครับซึ่งอันนี้เราคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ที่ที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นในสหรัฐด้วยนะครับนะ นี้เมื่อกี้ผมคุยค้างไว้เรื่องตัวของต้นทุนทางการเงินนะครับเมื่อกี้เราคุยถึงของของประเทศพัฒนาแล้วใช่ไหมฮะว่า จะค่อยๆขึ้นนะครับขึ้นช้าๆแต่ทีนี้ถ้าเราดูของประเทศกำลังพัฒนาบ้าง จะเป็นยังไงคือต้นทุนของทางการเงินของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยต้องเรียนว่าอาจจะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม นะครับประเทศกำลังพัฒนาหรือว่า emerging markets ที่ไม่ได้ sensitive กับเรื่องของเงินเฟ้อมากนะครับไม่ได้เปราะบางกับเรื่องของเงินเฟ้อมากเนี่ยต้นทุนทางการเงินก็อาจจะขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ขึ้นเร็วแต่ถ้าเป็น emerging markets ที่เปราะบางกับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับอย่างรัสเซียอย่างบราซิลหรือว่าตุรกีพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเห็นการเพิ่มขึ้นของต้นทุนทางการเงินที่ค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นความเปราะบางหนึ่งที่ที่เราคงต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าจะไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้หรือตลาดตราสารทุนในประเทศเหล่านี้นะครับเพราะว่าถ้าต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นเนี่ยก็ก็ก็เป็นความเสี่ยงต่อการลงทุนแบบหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ที่อยากจะจะจะชี้ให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 ้เห็นสำหรับภาพของปีหน้านะครับก็คือเรื่องของค่าเงินคือปีหน้าเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นปีที่เรื่องของ นโยบายการเงินเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากขึ้นใช่ไหมครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นของสหรัฐเนี่ยเขากำลังส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยนี่พอเวลาที่มันมีการปรับนโยบายการเงินแบบนี้นะครับจากหลายๆธนาคารกลางเนี่ยปกติผลกระทบต่อค่าเงินก็คือมันมันตามมาด้วยความผันผวน นะครับปีหน้าเนี่ยเราเชื่อว่าเงินบาทนะครับซึ่งจริงๆ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาต้องเรียนว่าเงินบาทเนี่ยผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเงินบาทแข็งค่าตลอด นะครับแต่ความผันผวนเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเหมือนกัน นะครับแล้วพอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เงินบาทเราอ่อนค่าลงแต่ว่าความผันผวนก็ยังเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะครับทีนี้พอปี สองพันยี่สิบสอง มองไปข้างหน้าเนี่ยยิ่งเป็นช่วงที่นโยบายการเงินกำลังมีการปรับทิศในหลายๆธนาคารกลางหลักเนี่ยเราก็เชื่อว่าเรื่องของความผันผวนของค่าเงินถึงแม้เราจะมองว่าเงินบาทน่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับจากการฟื้นตัวของเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างประเทศการการคาดการณ์การฟื้นตัวของดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับแต่ว่าเงินบาทคงไม่ได้แข็งค่าเป็นเส้นตรงนะครับจะมีความผันผวนอยู่พอสมควร ปลายปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ นะครับแต่เรายังอยากแนะนำนะครับให้กับนักลงทุนโดยนักลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยนะครับจัดการกับความเสี่ยงกับความผันผวนของค่าเงินเนี่ยด้วยการทำ เอฟ เอ็กซ์ hedging นะครับเราคิดว่าน่าจะเป็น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 กลยุทธ์ที่ที่เหมาะสมนะครับยิ่งความผันผวนเยอะเนี่ยการทำ hedging ก็น่าจะน่าจะ ช่วยนะครับลดความผันผวนตรงนั้นได้มากขึ้นอ่ะทีนี้พอเรามาดูประเด็นเรื่องของการฟื้นตัวของ earnings ในแต่ละตลาดบ้างนะครับเมื่อกี้เรามองภาพใหญ่ภาพแมกโครกันไปแล้วนะครับ ในแง่ของ การฟื้นตัวของ earnings เนี่ยเรายังเชื่อว่า ประเทศกลุ่ม developed market นะครับประเทศพัฒนาแล้ว หรือว่ากลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ work from home เหล่านี้เนี่ยจะยังสามารถทำให้ earnings ของเขาเนี่ยเติบโตต่อเนื่องได้นะครับเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันมันมันสนับสนุนเขานะครับอย่างที่อย่างที่เราเรียนแต่ตอนต้นว่าเราเชื่อว่า โควิดไม่ได้หายไปเร็วนะครับผลกระทบอาจจะลดลงนะครับเพราะว่ามีวัคซีนที่พัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับมีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนเป็นลำดับแต่ว่า ผลกระทบจะไม่ได้หายไปยังอยู่กับเรานะครับพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ work from home และที่มันเป็น new normal เนี่ยนะครับก็น่าจะยังอยู่กับเราไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับว่าตลาดไหนจะมี earnings ที่เติบโตได้ต่อเนื่องเนี่ยเรายังเชื่อว่าเป็นกลุ่ม ประเทศสหรัฐยุโรปนะครับสองกลุ่มหลักนะครับแล้วก็อาจจะมีญี่ปุ่นตามมาด้วยใน emerging markets นะครับเราเชื่อว่าเวียดนามนะครับแล้วก็ตามมาด้วยจีนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ A share นะครับแล้วก็ตามมาด้วยไทย นะครับน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้นะครับแต่ถ้าถามว่าในแง่ของ อี เอ็ม เนี่ยที่ไหนที่มีการเติบโต earnings ที่ค่อนข้างชัดยังเป็นเวียดนามอยู่นี่อ่ะถ้า earnings มันโตได้นะครับ แล้ว valuation ล่ะเป็นยังไงนะครับ valuation เนี่ยถ้าตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าตลาดสหรัฐตลาดยุโรปเนี่ยนะครับแพงกว่าตลาดญี่ปุ่นนะครับถ้าในกลุ่ม ดี เอ็ม กันเองสหรัฐยุโรปเนี่ยแพงกว่าญี่ปุ่นแต่ว่า earnings เขาก็ deliver ได้ตลอดนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใน ดี เอ็ม เนี่ยเรายังชอบสหรัฐกับยุโรปเป็นหลักนะครับใน core port ของเราแต่ถ้าใครที่ชอบหุ้นประเภทที่ไม่แพงมากไม่อยากซื้อของแพงพูดง่ายๆ นะครับอยากซื้อหุ้นที่เป็น laggard เนี่ยญี่ปุ่นก็มี valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในส่วนของตลาด emerging market นะครับเวียดนามเนี่ยยังเป็นตลาด top pick ของเราในอาเซียนนะครับเรายังเชื่อว่าการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับยังได้แรงหนุนจากเรื่องของการส่งออกเรื่องของ เอฟ ดี ไอ นะครับจะทำให้อุปสงค์ในประเทศของเขาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นก็น่าจะมี earning ที่ฟื้นตัว deliver ได้ นะครับของบ้านเราเนี่ยนะครับตลาดไทยเนี่ยเราเป็น neutral นะครับเราคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยคงเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับเพียงแต่ว่าเครื่องจักรหลักอันหนึ่งที่ยังถูกควบคุมอยู่จาก กฎระเบียบมาตรการ restriction ต่างๆเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเนี่ยน่าจะยังมีความท้าทายอยู่พอสมควรนะครับการฟื้นตัวคงคงมาครึ่งหลังปีหน้าเป็นหลักเพราะฉะนั้น ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยนะครับการฟื้นตัวของ earnings ต่างๆใน ในตลาดไทยที่ว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเนี่ยก็ก็ยังมีความท้าทายอยู่นะครับแล้วก็ valuation หุ้นไทยตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าค่อนข้าง อยู่ในช่วง fair price ไปแล้วนะครับก็คือ ไม่ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยเราก็มองเป็น neutral อยู่นะครับ ส่วนกลุ่มในในใน อี เอ็ม อีกตลาดหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจนะครับก็คือ หุ้นจีนนะครับเราเน้นที่ A share นะครับเราคิดว่าการผ่อนคลายนโยบายต่างๆในจีนเนี่ยจะเริ่มเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วก็น่าจะช่วยทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศของเขาเนี่ยเกิดขึ้นได้ นะครับ ถ้าท่านไหนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับแล้วอยากซื้อของที่ค่อนข้างถูกเนี่ยในจีนจะมีกลุ่มเทคนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคในจีนเนี่ยนะครับ valuation ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับแต่ว่าก็ถูกกดดันจากเรื่องของ regulatory risk นะครับการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ต่างๆในจีนนะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวที่ถือยาวได้นะครับแล้วก็คิดว่า ชอบซื้อของที่ค่อนข้างถูกนะครับไม่อยากไล่ของแพงเนี่ยตอนนี้เทคจีนก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆนะครับภาพของปีหน้าอย่างที่เรียนนะครับสามประเด็นหลักก็คือเรื่องของภาพเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผลกระทบของโควิดยังอยู่นะครับยังไม่ได้หายไปไหนอาจจะชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับอันที่สองก็คือนโยบายการเงินการคลังนะครับเราเชื่อว่าจะตึงตัวขึ้นนะครับอันที่สามก็คือต้นทุนทางการเงินนะครับจะขยับขึ้นนะครับแต่ขึ้นเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ asset allocation strategy โดยรวมๆเนี่ยเรายังอยากให้นักลงทุนนะครับลงทุนในหุ้นมากกว่าพันธบัตรนะครับเพราะว่าตอนนี้พันธบัตรเป็นยิวขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาของพันธบัตรก็จะจะจะถูกกดดันจากตรงนี้นะครับทีนี้ในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ย เรายังเน้นตลาดที่เติบโตสูงนะครับมีภูมิคุ้มกันอยู่ สหรัฐกับยุโรปยังเป็น core port ของตลาด developed markets ของเรา นะครับญี่ปุ่นเป็น satellite port นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับเป็น laggard play สำหรับญี่ปุ่น นะครับใน อี เอ็ม เนี่ยเรามีเวียดนามอันเดียวที่เป็น slightly positive นะครับนอกนั้นไทยกับจีนเนี่ยเป็น neutral นะครับแต่ว่าถ้าในตลาดหุ้นจีนเนี่ยถ้าเลือกระหว่าง A share กับ H share เนี่ยเราเราชอบ A share มากกว่าก็ภาพโดยรวมๆสำหรับ strategy ปีหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า เมื่อเมื่อตอนต้นเนี่ยผมเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านว่าในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความแตกต่างน้อยลงแต่หลังจากนี้เนี่ยในแง่ของภาคธุรกิจนะครับมันจะมีความแตกต่างกันมากขึ้นเพราะฉะนั้น การลงทุนนะครับในลักษณะที่เป็น sector selection หรือว่าเป็น thematic เนี่ย ก็จะมีความสำคัญมากขึ้น SCB CIO เราก็มีการประเมิน ในแง่ของ thematic เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้สิ่งที่เราประเมินเนี่ยนะครับถ้าเป็น thematic ที่เราชอบเนี่ยประกอบไปด้วยตัวที่เป็น long term disruptive trends อันแรกก็คือเรื่องของ renewable energy แล้วก็ decarbonization นะครับอันที่สองก็คือ innovative technology ซึ่งถามว่าหุ้นที่มันตรงตามธีมนี้มีกลุ่มอะไรบ้าง กลุ่มแรกเนี่ยก็คือ renewable energy and decarbonization กลุ่มที่สองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัว innovative technology นะครับแล้วก็เรื่องของ long term trend เนี่ยคือหุ้นกลุ่ม healthcare แล้วก็ health tech ธีมที่สามเนี่ยคือเรื่องของ fintech นะครับสามประเด็นนี้นะครับสามธีมนี้เป็นธีมที่เราคิดว่ามีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ ถ้าลงทุนระยะยาวได้ก็จะน่าน่าจะเป็นการลงทุนที่เน้นการเติบโตในระยะยาวได้ในพอร์ตของเราอีกสองธีมเพิ่มเติมนะครับที่เราเรียกว่าเป็นการลงทุนใน Future Mega Trends นะครับเป็นการ จับกระแสการลงทุนหุ้นโลกนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับที่เราคิดว่าน่าจะมีการเติบโตได้ในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับธีมแรกคือ Aerospace and Space Exploration นะครับก็เป็นเรื่องของการสำรวจอวกาศพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับแต่จริงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการ ทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับโดรนหรือดาวเทียมนะฮะจริงๆมันมีเรื่องของ จี พี เอส มันมีเรื่องของการ ทำการวัดแล้วก็ ทำเรื่องโทรคมนาคมขั้นสูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราเชื่อว่า ธีมเหล่านี้จะมีการเติบโตค่อนข้างมากในระยะข้างหน้าอีกธีมหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่อง Metaverse นะครับ Metaverse ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับช่วงนี้ก็จะมีเทรนด์เหล่านี้วิ่งเข้ามานะครับเป็นการลงทุนในวิวัฒนาการขั้นต่อไปนะครับเป็น next gen ของอินเทอร์เน็ตซึ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยไล่ไปตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ นะครับตัวของ developer นะครับตัวของ Digital Events ต่างๆนะครับที่จะนำเข้ามาเชื่อมโยงกับโซเชียลมีเดียแล้วก็สร้างเป็น ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันได้ค่อนข้างมากเรื่อง thematic เนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับแต่ว่าโดยรวมๆนะครับสำหรับภาพของการลงทุนแล้วก็ asset allocation ปีหน้าก็ก็น่าจะมีประมาณนี้ก็ ในท้ายที่สุดนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของ SCB CIO นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสำหรับการลงทุนในปีหน้านะครับแล้วก็หวังว่า จะได้ติดตามพอดแคสต์ของทาง SCB CIO ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ